ชิมไปทั่วโลก อะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะฮะอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพงษ์ประยงครับ และสำหรับรายการของเราในวันนี้นะฮะจะพาท่านผู้ชมไปรับประทานอาหารอร่อยๆกันที่ไหนต้องติดตามครับ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
พี่พัดครับเจ้าของร้านแซบอีหลีหน้าค่ายนเรศวรแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ ทางร้านแซบอีหลีนี่เปิดมานานแล้วหรือยังฮะ
ค่ะ ปีนี้ปีที่ 21 ค่ะ
โอ้โห21แล้วเหรอฮะ
ค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างครับก่อนเลยอย่างแรกไหม
ชิมคอหมูย่างค่ะน้ำจิ้มรสเด็ด
ครับ ผมนะฮะท่านผู้ชมครับจะวัดค่าความอร่อยของร้านอาหารอีสานจากคอหมูย่างนะครับ
ค่ะ
เพราะผมไม่ได้เป็นคอส้มตำสักเท่าไหร่แต่ก็ทานได้ อร่อยมากฮะ น้ำจิ้มอร่อยมาก
ค่ะ
แล้วผมชอบ
เด็ดที่น้ำจิ้มค่ะ
คอหมูย่างที่มีการหมักแบบเป็นรสชาติที่เข้มข้นอ่ะ บางร้านก็จะจืดหรือแบบออกเค็มไปเลยออกหวานไปเลยอันนี้มีความกลมกล่อมมากๆครับผมมีอะไรอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้กลมกล่อม
ไก่ย่างนี่ผมว่าแน่นอนนะ
ไก่ย่างค่ะ
ว่าจากหน้า
ไก่ย่างก็อร่อยค่ะไก่ย่างนุ่มค่ะเพราะไก่ย่างย่างเตาถ่านย่างเอง
อ่ะ เอกลักษณ์ของที่นี่คือ ย่างด้วยเตาถ่าน
ค่ะ
แล้วก็ย่างแบบออกหนังกรอบ
ค่ะค่ะกรอบนอกนุ่มใน
แต่ก็ไม่แห้งมาก
ค่ะ
เอาเลยแล้วกันนะฮะ อร่อยฮะ
ค่ะ
มันจะมีความหอมของเตาถ่านเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เตาถ่านมันจะขึ้นมาติดตรง ช่วงหนัง
ใช่ไหมฮะเราเล่นตัวท็อปก่อนเลยดีกว่าวันนี้
อันนี้ปูปลาร้า
กับข้าวของที่เนี่ย รสชาติกลมกล่อมนะครับ บางที่ก็ อาจจะจืดบางที่ก็อาจจะหวาน โดดบางที่ก็อาจจะเค็มโดดแต่ของที่เนี่ยคือมีหวานเค็มอย่างเนี้ยก็คือเปรี้ยวเผ็ดโอ้
เปรี้ยวหวานเค็ม
เวลาผมเห็นไปตามร้านอาหารในกรุงเทพมันจะมีลาบเป็ดอุดรลาบเป็ดยโสลาบเป็ดร้อยเอ็ดแต่ที่มันก็สูตรแตกต่างกันนะอันนี้ต้นตำรับอยู่ที่ไหนฮะ
อันนี้สูตรเราเองสูตรที่ทำเองเราว่าเราทำแบบนี้เราอร่อย
สูตรเราเองเลย เราใช้คำว่าลาบเป็ดชะอำได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมแอบถามในพื้นเพพี่เป็นคนอีสานไหมครับหรือว่าเป็นคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเปิดร้านอาหารอีสานโดยใช้ความเป็นต้นตำรับของอีสาน มาใส่แบบเต็มๆเลยเนาะพี่เนาะอร่อยครับ ครับ
เมนูแรกก็จะเป็นทอดมันกุ้งเลยค่ะ
ครับผมทอดมันกุ้ง
เป็นปูนิ่มผัดพริกแห้งค่ะ
ครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ตามที่สัญญาเอาไว้นะครับว่าแบงค์จะพาท่านผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยๆครับและตอนนี้ครับแบงค์อยู่ที่ร้าน 7 Seas Restaurant ครับและคนที่นั่งอยู่ข้างๆแบงค์ก็คือคุณปั๊บเป็นตัวแทนจากร้านอาหารร้านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแบงค์
คุณปั๊บครับร้าน 7 Seas Restaurant ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณของโรงแรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของ
เห็นด้านหลังเป็นห้องสวยๆเต็มเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ของโรงแรมอะไรครับ
โรงแรมเบวินโดแอสซีชะอำค่ะ
ซึ่งร้านอาหารร้านนี้เปิดมากี่ปีครับเปิดมาพร้อมกับโรงแรมไหมครับ
ค่ะพร้อมโรงแรมค่ะเปิดได้ประมาณ2ปีแล้วค่ะ
เอาละฮะถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะฮะคุณปั๊บครับวันนี้มีเมนูอะไรอร่อยๆมาแนะนำให้กับ ทางรายการครับ
ค่ะวันนี้เราจะมีทั้งหมด9เมนูนะคะ
ครับ
เมนูแรกก็จะเป็นทอดมันกุ้งเลยค่ะ
ครับผมทอดมันกุ้ง
ค่ะอันนี้เป็นเมนูขายดีของห้องอาหารเลยนะคะ
ครับ
ก็คือ จุดเด่นก็คือจะเป็นในส่วนของใช้เนื้อกุ้งล้วนค่ะ 100%ค่ะ
ครับ เป็นเมนูยอดฮิตนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานได้
ใช่ค่ะ
แบบแนะนำต่อได้เลยครับผมก็จะชิมไปเรื่อยๆครับ
ได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของเมนูที่2นะคะจะเป็นปูนิ่มผัดพริกแห้งค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปูนิ่มสดๆนะคะมาแล้วก็จะมีรสชาติแบบเค็มนิดๆแล้วก็จะเผ็ดนิดๆค่ะ
ครับผม
เมนูนี้ก็เป็นเมนูขายดีเหมือนกัน
ทอดมันกุ้งอร่อยมากบอกว่ากุ้งล้วนก็คือกุ้งล้วนจริงๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ดูนะฮะ เมนูต่อไปครับ
ค่ะเมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะอันนี้จุดเด่นของเราก็คือใช้หมึกสดนะคะ
ครับ
ก็คือมาผัดกับไข่แดงเค็มค่ะ
ครับผม
อันนี้รสชาติจะออกเค็มนิดแล้วก็มันๆค่ะทานกับข้าวก็จะอร่อย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ทางร้านอาหารนี่เป็นอาหารแนวไหนสไตล์ไหนประเภทไหนครับ
จะเน้นสไตล์ซีฟู้ดค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็รสชาติจัดจ้านเหมือนแบบร้านอาหารทั่วไปอย่างนี้ราคาจับต้องได้ค่ะ
แต่ก็ดู ครับมาต้องขออนุญาตชิมอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ชืบ แล้วเมนูต่อไปล่ะครับ
เมนูต่อไปนะคะเป็นปลากระพงทอดสามรสค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำสามรสนะคะก็จะมีเป็นในส่วนของสับปะรดค่ะ
อืม ครับ
มะเขือเทศค่ะ
ครับผม ปลาหมึกสดมากเลยนะครับ
อร่อยไหมคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า รสชาติคือกลมกล่อมจัดจ้านอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ต่อเลยครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้มข่าทะเลค่ะ
ฮะ อืม
อันนี้ก็จะเป็น กุ้งสดๆเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ลองชิมดูได้ค่ะ
ร้านอาหารแล้วก็ ทางโรงแรมจะอยู่ริมหาดชะอำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารทะเลเนี่ยสดไม่ต้องห่วงแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ ต่อนะฮะ
ค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ
ครับ
อันนี้ใช้ส่วนของอกเป็ดนะคะ
อืม
ค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นเหมือน special ค่ะบาง ก็จะแล้วแต่ช่วงที่ว่าในส่วนของเป็ดอะค่ะ
หมายความว่ายังไงครับหมายถึงว่าไม่ได้มีขายทุกตลอดทั้งปี
ใช่ใช่ค่ะ
อืม เป็นอาหารแบบตามฤดูกาลที่นี่ก็จะมีอาหารตามฤดูกาลอยู่บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีในส่วนของปูนิ่มผัดพริกแห้งค่ะแล้วก็จะมีเมนูของหวานด้วยที่เป็นลูกตาล
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเราค่อยจะเป็นเมนูต่อไป
อ๋อได้ครับโอ้โฮแกงข่าไก่อร่อยมากจริงๆครับ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็ คือหอมหวานมันแล้วก็กุ้งสดๆนี่คือแบบอื้อฮืออร่อยจริงครับ อ้าว ของหวานมาแล้วนะครับ ของหวานคืออะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นพานาคอตต้าค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
ครับ ต้องกินคู่กันเนาะ
ค่ะ ทานคู่กับวานิลาไอศครีมค่ะ
อืม ปกติถนัดทองหยิบทองหยอดนะครับ
อ๋อ
<laughs> มันต้องทานคู่กันใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็มีส่วนของถั่วตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา อืมอร่อยมากเลยครับ ไอศกรีมอร่อย
ค่ะ
แล้วก็ปรุงน้ำ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไรครับ
ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมผสมกับนมค่ะ
อาน้ำวิปปิ้งครีมเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับอืมอร่อยมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะมารับประทานอาหารที่ร้าน Seven Seas Restaurant แห่งนี้หรือว่า
ค่ะ
จะมาพักที่โรงแรม Bay Window
ค่ะ
ติดต่อได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ 032-473-488 หรือว่าจะเป็นเบอร์มือถือนะคะ 082-687-6680 ค่ะ หรือว่าผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมก็ได้ค่ะ จะเป็น baywindow-chaam.com ค่ะ
ครับและร้านอาหาร Seven Seas Restaurant นี่เปิดปิดกี่โมงครับ
ค่ะ เปิดเป็น all day dining ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่อาหารเช้านะคะเปิด 6 โมงเช้าถึง
ครับ
10 โมง แล้วก็เริ่มเป็นอาหารกลางวันก็ตั้งแต่ 11 โมงค่ะ
ครับ
ถึง last order 4 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็เปิดปิด 5 ทุ่มค่ะ
เอาละฮะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะที่อยากจะมาเที่ยวชะอำนะฮะก็แวะมารับประทานอาหารที่ร้าน Seven Seas Restaurant นะฮะหรือมาพักที่โรงแรม Bay Window at Sea ชะอำแห่งนี้ได้นะครับ
ชิมไปทั่วโลก